าม
สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมกลุ่มที่สองจะมานำเสนอเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพในประเทศไทยนะครับ สมาชิกกลุ่มมีดังนี้นะครับหนึ่งนายปฏิวัติบุญล้ำเลขที่ห้า สองนายธนกิจดียิ่งเลขที่เก้า สามนายศิริราชพื้นนวลเลขที่สิบเอ็ด สี่นายวุฒิพัฒน์วิมุลตกุลเลขที่สิบหก ห้านายวิพิสิทธิ์ แก้ววิจารณ์เลขที่สิบเจ็ด หกนายธีรพัฒน์งามเลิศเลขที่สิบแปด เจ็ดนายเมฆสิทธิ์จันนีที่สามสิบสี่ครับ
ความหลากหลายทางชีวภาพในประเทศไทย ประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิอากาศเขตร้อน มีเทือกเขาสูงตามภูมิภาคต่างๆ ที่ก่อให้เกิดความแตกต่างของดินฟ้าอากาศเฉพาะแหล่ง มีความแตกต่างของภูมิประเทศ ปัจจัยเหล่านี้ทำให้เกิดความหลากหลายของระบบนิเวศที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ เช่น ป่าไม้ที่เป็นแหล่งที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตต่างๆ
นอกจากตัวอย่าง พืชที่พบในป่าแล้ว ยัง ยังสามารถพบสิ่งมีชีวิต กลุ่มอื่นได้ด้วย งานที่ในปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด พบว่าประเทศไทยมีจุลินทรีย์ พืชสัตว์ประมาณสามสิบหก ห้าหมื่นหกร้อย ห้าหมื่นหกพันหกร้อย แปดร้อยเจ็ดสิบแปด สปีชีส์ โดยพบจุลินทรีย์ ประมาณ แปดพันสามร้อยหกสิบสี่ สปีชีส์ พืชประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบห้า สปีชีส์ และสัตว์ประมาณ สามหมื่นสองพันสองร้อย แปดสิบเก้า สปีชีส์ ยัง ดังรูป ยี่สิบสามจุดสาม เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตอีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้ศึกษาข้อมูล ตามหาตามหลักทางวิทยาศาสตร์
จากข้อมูลพื้นที่ป่าไม้ของประเทศไทย พบว่าพื้นที่ป่าไม้ลดลงตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ จนถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ ประชากรไทยมีจำนวน ยี่สิบแปด ล้านคน ประเทศไทยมีป่าไม้ปกคลุมพื้นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านไร่ หรือประมาณร้อยละ ห้าสิบสาม ของประเทศ เมื่อจำนวนของประชากรเพิ่มขึ้นทำให้พื้นที่ป่าไม้ถูกทำลาย เพื่อใช้ประโยชน์ในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศหลายด้าน เช่น การสร้างที่อยู่อาศัยต่างๆ
รัฐบาลจึงให้ความสำคัญในการเพิ่มพื้นที่ป่าไม้และควบคุมการตัดไม้ทำลายป่า จึงทำให้อัตราการลดลงของป่าไม้มีแนวโน้มดีขึ้น ทำให้ในปี พ.ศ. สองห้าหกศูนย์ ประชากรไทยมีจำนวน หกสิบหก ล้านคน พื้นที่ป่าไม้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสอง ล้านไร่ หรือประมาณร้อยละสามสิบเอ็ดของพื้นที่ประเทศ ดังรูป การทดลองของป่าไม้จะส่งผลให้ความหลากหลายทางชีวภาพทุกระดับลดลง
นอกจากระบบนิเวศป่าไม้ที่กล่าวไปข้างต้นแล้ว ระบบนิเวศอื่น ๆ ของประเทศไทยยังถูกคุกคามทางเศรษฐกิจและใช้ประโยชน์โดยไม่คำนึงถึงขีดจำกัดที่ทำให้เกิดความสูญเสียนะครับ ดังนี้ แหล่งที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตถูกทำลาย การรุกรานของสปีชีส์ต่าง ๆ หรือชนิดพันธุ์ต่างถิ่นนะครับ การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทางชีวภาพที่มากเกินขีดจำกัด การฟื้นตัวของความหลากหลายทางชีวภาพ ปัญหามลพิษและการปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม เกิดจากการกระทำของมนุษย์ที่ทำให้เกิดมลพิษและการปนเปื้อนของสารเคมีหรือสารพิษต่าง ๆ ในแหล่งน้ำและอากาศ การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลก ซึ่งเป็นผลต่อเนื่องจากการสูญเสียแหล่งที่อยู่โดยเฉพาะป่าไม้ในเขตต่าง ๆ ของโลกครับ
ด้วยเหตุนี้ครับความหลากหลายทางชีวภาพจึงเป็นเรื่องที่ทั่วโลกให้ความสำคัญ มีการยกร่างอนุสัญญาว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ Convention on Biological Diversity หรือย่อมาจาก ซี บี ดี หรือที่นิยมเรียกว่าอนุสัญญา ซี บี ดี ขึ้นในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยมีการลงนามจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศ หลังจากนี้ หลังจากประเทศไทยได้เข้าร่วมเป็นภาคีอนุสัญญาในลำดับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด
ประเทศไทยได้ให้หน่วยงานต่าง ๆ ดำเนินงานเกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีแผนแม่บทเพื่อตอบสนองเรื่องการอนุรักษ์และฟื้นฟู ให้เป็นฐานในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่าง ยั่งยืนเพื่อประโยชน์สูงสุด และต่อยอดในการวิจัย และหาวิธีเหมาะสมในการจัดการความหลากหลายทางชีวภาพต่อไป สิ่งมีชีวิตมีความหลากหลายสูง แบ่งได้เป็นหลายกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีลักษณะเฉพาะอย่างไร กลุ่มพวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ